กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนะครับแฟนเพจแล้วก็กลับมาพบกับ แปะ ปากมากอีกครั้งหนึ่งนะครับใน เรื่องของการทำคลิปนะครับหายไปในช่วงปิดฤดูกาลเพราะว่า ไม่รู้จะมีอะไรมานำเสนออะไรมากมายนะครับก็ถือเป็นช่วงพักผ่อนไปในตัวด้วยก็เลยหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งนะครับพอฟุตบอลเปิดฤดูกาลแล้วนะครับเราก็อาจจะกลับมาพบกันเป็นประจำอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของการมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสโมสร liverpool เหมือนเดิมนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะพอใจกันนะครับหลังจากที่ช่วง pre-season เพิ่งผ่านไปนักเตะแต่ละคนกลับมาสู่ทีมกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็เปิดสนามนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยชัยชนะ2-0ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนแต่ละคนมีความรู้สึกกับเกมการแข่งขันในนัดนี้อย่างไรนะครับแต่ยังไงขออนุญาตมานำเสนอแล้วก็มาพูดคุยในมุมมองของแปะเองนะครับว่ามันมีอะไรนะครับน่าสนใจเกิดขึ้นนะครับในเกมแบบนี้บ้างนะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าจะเอามาพูดถึงกันเป็นคลิปสั้นๆเป็นประจำแบบนี้แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราอยากจะพูดถึงนะครับในเรื่องของ เกมการแข่งขันที่เพิ่งจบลงไปนะครับระหว่าง liverpool กับอิปสวิชทาวน์นั่นก็คือเรื่องของการทำหน้าที่ นักเตะหมายเลข6ของไรอันกราเฟนแบช ถามว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็คงจะอธิบายได้ไม่ยากเพราะว่านี่คือตำแหน่งนะครับที่ liverpool แสดงออกอย่างชัดเจนในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาว่าอยากจะเสริมทัพเข้ามาตรงจุดนี้อยากจะหาใครสักคนหนึ่งนะครับมาเล่นคู่กับทางด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วมันเกิดความลงตัวนะครับมีการทดสอบมีการ ทำเอานักเตะหลายๆคนนะครับมาทำหน้าที่ตรงจุดนี้นะครับก่อนจะมีข่าว สนใจคว้าตัวมาร์ตินซูบิเบนดี้นะครับเข้ามาสู่ทีม ก่อนที่เราทราบกันดีว่าทุกอย่างมันก็ ฝันสลายไม่เป็นไปตามความจริงนะครับเพราะว่าทางนักเตะกลับมาเปลี่ยนใจในขั้นตอนสุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะครับนักเตะที่มีอยู่ที่ถูกคัดเลือกลงสนามในนัดนี้ก็คือไรอันกราเฟนแบช ถามว่าผลงานในนัดนี้ของไรอันกราเฟนแบชเป็นอย่างไรแล้วทำไมอาร์เน่อ สล็อตนะครับถึงตัดสินใจมอบหมายตำแหน่งนี้ให้กับเขาเราก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าเพราะอะไรนะครับจากเกมที่ผ่านไปเมื่อคืนนี้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเทคนิคการครอบครองบอลนะครับของไรอันกราเฟนแบชสามารถที่จะมาทดแทนและลงไปในเล่นในตำแหน่งนี้ได้อย่างลงตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเองเป็นนักเตะที่มีเทคนิคค่อนข้างสูงแล้วก็ครองบอลได้ค่อนข้างดีการจับบอลจังหวะแรกถือว่า ทำได้ไม่กระชอกนะครับโอกาสเสียบอลจากจุดนี้มันจะส่งผลและปัญหาเกิดขึ้นกับทีม ที่สำคัญกว่านั้นคือเขามีสัญชาตญาณนะครับของการเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 อยู่ในตัวอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับการนำฟุตบอลนะครับหลังจากตัดบอลได้ การออกบอลการนำฟุตบอล การพาลุย เลี้ยงบอลนะครับขึ้นไปทำเกมเอง เขาสามารถทำได้ทันที ซึ่งจุดนี้นะครับแตกต่างจากวาตารุเอนโดเป็นอย่างมากนะครับวาตารุเอนโดมีความเหนียวแน่นโดดเด่นในเรื่องของเกมรับ แต่การเปิดบอลและจ่ายบอลอย่างรวดเร็วของวาตารุเอนโดทำได้แค่ช่วงสั้นๆนะครับ สังเกตดีๆ ง่ายๆเลยก็คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ตัดบอลได้เอนโดจะต้องฝากบอลไปที่เพื่อนข้างๆ มากกว่า ที่จะมีบอลแนวลึกแล้วทะลุจ่ายแบบกล้าได้กล้าเสีย กราเฟนแบกมีตรงจุดนี้นะครับ เมื่อมาผสมปนเปกับทางด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูเนียนนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติมากพอที่จะลงเล่นในตำแหน่งนี้ไปก่อน ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าหากเขาพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ เขาอาจจะกลายเป็นนักเตะในจุดนี้ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเช่นกัน ด้วยระบบนะครับต่างๆ นานาที่เจอร์เกนคล็อปพยายามจะไม่ใช่อาร์เนอร์สล็อตนะครับพยายามจะเอาเข้ามานะครับเปลี่ยนแปลง liverpool ในชุดของเขานี้อย่างชัดเจน เร็วเกินไปครับที่จะบอกว่าไลอันกราเฟนแบกแจ้งเกิดจากตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ย้ำว่าเร็วเกินไป เพียงแต่นัดนี้เขาเล่นได้ดี และสามารถลงไปทดแทนได้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นก็คือระยะยาวๆ ความสม่ำเสมอในการลงเล่นตรงจุดนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเกมนัดเนี้ย เราเจอแค่อิปสวิชทาวน์ ถ้าหากเจอทีมที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็มี ความสามารถของมิดฟิลด์หรือกองหน้าที่กดดันได้มากกว่านี้ไลอันกราเฟนแบร์จะสามารถโชว์ฟอร์มตรงจุดนี้ได้อย่างไร ตรงนี้น่าสนใจมากกว่า แต่ถือว่าเกมแรกผ่านนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นอะไรที่น่ากังวล ระยะยาวๆต่างหากละที่เราจะจำเป็นต้องจับตาดูเขาต่อไป แต่ถ้าหากเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองและทำหน้าที่ตัวเองตรงจุดนี้ได้ ก็ถือว่า liverpool เองนะครับ การที่ไม่ได้ซื้อใครเข้ามาในตำแหน่งนี้ หรือที่หลายๆคนพูดว่าไม่มีแผน 2 ในการเสริมทัพเลย มันพอจะเห็นคำตอบอยู่เหมือนกันนะครับว่าตรงจุดนี้นักเตะที่เป็นคุณสมบัติหรือสเปคที่อาร์เนอร์สล็อตต้องการมีหลายคนในทีม liverpool อยู่แล้วที่จับลงมาเล่นตรงจุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาในเฉพาะในเกมล่าสุดกราเฟนแบร์กค่อนข้างจะจ่ายบอลแล้วก็มีข้อผิดพลาดค่อนข้างน้อยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาค่อนข้างกลมกลืนโดยเฉพาะเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับ นี่ก็เป็นจุดแรกที่ค่อนข้างน่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อต่อมาที่น่าสนใจสำหรับเกมที่ผ่านมา นั่นก็คือการเปิดตัวของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับในการคุมทีม ผมเชื่อได้เลยว่าอาร์เนอร์ สล็อตกดดันแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกสายตาต่างจับจ้องมา เพราะนี่คือเกมนัดอย่างเป็นทางการเกมแรกนะครับที่อาร์เนอร์ สล็อตลงทำการคุมสนามคุมทีมอยู่ข้างสนามให้กับ liverpool นะครับเราคุ้นชินกับเจอร์เกนคล็อปมา 8-9 ปี เพราะฉะนั้นนี่คือ ความสำคัญมากที่สุดถ้าต้องเป็นจำเป็นที่จะต้องออกสตาร์ทด้วยผลงานที่ดีที่สุดครึ่งเวลาแรกมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ผมเชื่อได้เลยว่าที่เราเห็นในครึ่งเวลาหลังและทุกคนพอใจกันนั่นคือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตอยากให้เกิดขึ้นในตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องแท็กติกอย่างที่เขาให้สัมภาษณ์คือการพักครึ่งเวลาเขาไม่ได้ติวเรื่องแท็กติกนักเตะเลยเขาเพียงแต่บอกบางสิ่งบางอย่างไปกับผู้เล่นแค่นั้นเองว่าควรจะต้องปรับแก้วิธีการยังไงแค่นั้นเองแท็กติกยังเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็มีการปรับแท็กติกด้วยการเปลี่ยนตัวเอา จาเรลคอนซ่าออกไปแล้วเอาอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับลงมากระชับในแนวรับทุกอย่างก็ลงล็อกเลยนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจในเกมนี้สำหรับการคุมทีมของอาร์เน่อ สล็อตที่ข้างสนามข้อต่อมาก็คือเราอาจจะไม่ได้เห็นความมุทะลุดุดันเหมือนเจอร์เก้นคล็อปที่ข้างสนามนะครับแต่ว่าเรามีความสุขุมเยือกเย็นแล้วก็พยายามมีสมาธินะครับในการที่จะคุมทีมจากข้างสนามของอาร์เน่อ สล็อตได้มากกว่า อย่างไรก็ตามนะครับเข้าใจดีว่านี่คือเกมแรกเขาอาจจะระมัดระวังในการทำหน้าที่ของตัวเองที่ข้างสนามให้มากขึ้นอาจจะยังไม่ไปกดดันผู้ตัดสินมากขึ้นนะครับคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับรูปแบบของการทำงานของผู้ตัดสินของอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังเห็นอะไรที่มันดูใจดีใจดีนะครับดูแล้วอารมณ์ดีมากขึ้นก็อาจจะทำให้อยู่ตรงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งเรามาดูว่าความเกรี้ยวกราดต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นไปด้วยเช่นกันหรือไม่นะครับตรงจุดนี้คือจุดที่น่าสนใจแต่ถือว่าเมื่อวานเขาทำได้ดีนะครับข้อต่อมานะครับเมื่อวานนี้โดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรก เราจะสังเกตเห็นปัญหาของ liverpool อย่างหนึ่งคือเรื่องของ ผู้เล่นหลายคนนะครับ ขาดจังหวะในการส่งบอล ขาดจังหวะในการส่งบอลก็คือ โดยเฉพาะแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับจ่ายบอลน้ำหนักขาดจ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายแล้วก็ทำให้มีโอกาสที่จะโดนโต้กลับหลายครั้งมากเหมือนกันนะครับก็ตรงจุดนี้ถูกปรับเหมือนกันนะครับดูความมีความนิ่งมากขึ้นนักเตะในแนวรับที่นิ่งที่สุดเมื่อวานนี้ชัดเจนคือเฟอร์จิล ฟานไดนะครับเล่นด้วยความใจเย็นเล่นด้วยความสุขุมและพยายามคุมเกมต่างๆนานาก็ถือว่าเป็นทั้งกัปตันทีมนะครับแล้วก็เป็นบทบาทที่เฟอร์จิล ฟานไดทำได้อย่างยอดเยี่ยมแต่นักเตะหลายๆคนนะครับเมื่อวานนี้โดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรกมีความรีบร้อนเข้าใจนะครับว่าอยากจะโชว์ฟอร์มกันอย่างเต็มที่มีความคึกคักมากมายเต็มไปหมดแต่ มันทำให้ความรีบร้อนเหล่านั้นมันทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้อาจจะไม่ประทับใจในครึ่งเวลาแรกแต่ทุกอย่างก็แก้ไขได้ในครึ่งเวลาหลังนะครับเพราะว่าการส่งจ่ายบอล 50-50 น้ำหนักขาดน้ำหนักเกินเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยแต่ครึ่งเวลาหลังถูกบอกตรงว่าเนียนกริบนี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในเกมกับอิปสวิชทาวน์ที่ผ่านมานะครับข้อต่อมานะครับก็คือเราได้เห็นนะครับว่าโมซาลาห์ยังเป็นนักเตะที่สำคัญสำหรับ liverpool อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับมันคงเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้าหากโมไม่อยู่นะครับเพราะดูจากสภาพร่างกายสิ่งต่างๆนานาที่โมนะครับได้แสดงออกมาเขายังเป็นนักเตะที่พร้อมที่จะยิงและจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างน่ากลัวนะครับ จริงอยู่โมแก่แล้วนะครับเริ่มอายุมากขึ้นความคล่องตัวอาจจะ หายไปตามธรรมชาติแต่สิ่งที่ทดแทนขึ้นมาคือเขามีประสบการณ์นะครับเขารู้ว่าจะต้องทำอย่างไรทำให้อย่างการไปยืนหรือการเปิดบอลหรือการจ่ายบอลต่างๆนานามีประโยชน์มีส่วนร่วมกับทีมมากกว่าสมัยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นความเก๋าตรงนี้นะครับจะมีส่วนช่วย liverpool นะครับเรื่องของสถิติเราไม่พูดถึงนะครับเพราะโมนี่เป็นเจ้าพ่อสถิติในวงการพรีเมียร์ลีกไปเรียบร้อยแล้วแต่จะทำอย่างไรนะครับให้โมยืนระยะแบบนี้และที่สำคัญคือเรื่องของสัญญาใหม่ของโมจะเอาอย่างไรต้องตัดสินใจให้ดีนะครับถ้าจะต้องใช้คนอื่นมาแทนก็ควรจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าแต่ถึงตรงนี้นะครับ นักเตะที่มีตำแหน่งแน่นอนตายตัวที่สุดในตำแหน่งแดนหน้ายังเป็นโมซาลาห์คนเดียวนะครับที่พร้อมที่จะไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งตรงหน้าขวาของเขาไปได้เลยแล้วเขาก็ยังแสดงความสำคัญของตัวเองออกมาในจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีความคิดนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะขายอะไรโมลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากโมไม่อยู่ใครจะมาทดแทนหรือถ้าจะทดแทนโมควรจะต้องจัดการตั้งแต่ตอนนี้แล้วหรือไม่นะครับก็อย่างน้อยก็มีการปล่อยหรือมีการทำให้ ตำแหน่งเนี้ยมีการ ทดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่เห็นโมเล่นจับคู่กับดิโอโก้โชต้าเมื่อวานคงน่าจะพอใจนะครับทุกคนมันไม่อาจจะไม่มีความ รวดเร็วหรืออะไรแต่มันจะมีเทคนิคนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เข้าขารู้ใจแล้วก็มีการแทงบอลตามช่องอะไรต่างๆดูแล้วมันดูสนุกนะครับแล้วก็ถ้าหากมีโมเมื่อไหร่ผมเชื่อว่ายังเป็นฝันร้ายของกองหลังของคู่แข่งได้ต่อไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วข้อสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของโดมินิกโซบอสไล ค่อยชั่วขึ้นนะครับดูแล้วมีชีวิตชีวานะครับมีการเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความผิดพลาดน้อยลงกว่าเมื่อ ช่วงกลางถึงปลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จถึง 91% การสร้างสรรค์เกมนะครับการควบตำแหน่งทั้งมิดฟิลด์หมายเลข10นะครับเป็นหน้าต่ำนะครับอยู่หลังกองหน้ารวมไปถึงการถอยตัวเองนะครับลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข8เพื่อช่วยวิ่งกระชับในแดนกลางให้ทีมเมื่อวานนี้โซบอสไลน์ทำได้อย่างขยันขันแข็งมากเลยนะครับมีความบางจังหวะ speed นะครับลงมาช่วยเล่นในเกมรับอีกต่างหากเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเด่นนะครับในเรื่องของพลังงานของ โดมินิกโซบอสไลแต่เมื่อวานนี้นะครับการสร้างสรรค์เกมการจ่ายบอลจินตนาการในการแทงบอลแล้วก็ไปยืนอยู่ในพื้นที่ที่ตัวถนัดในการที่จะสามารถยิงบอลจากแถว2โซบอสไลเมื่อวานทำได้ชัดเจนมากเลยนะครับแล้วทำให้เรานึกถึงในช่วงแรกๆที่เขาย้ายมาอยู่กับสโมสร liverpool ด้วยเหมือนกันถ้าหากโซโบเล่นอย่างนี้ฮาวิเอเลียตเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะเมื่อวานนี้เอเลียตไม่ได้ถูกปล่อยลงสนามเลย ทางด้านอาร์เน่อ สล็อตให้โอกาสโซโบยันจบเกมเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันที่อยากจะทดลองระบบให้ลงตัวแล้วก็เข้าที่ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เริ่มต้นได้น่าสนใจสำหรับ liverpool นะครับอย่างที่บอกมันอาจจะเร็วเกินไปนะครับที่จะบอกว่า liverpool กลับมาแล้ว liverpool มีอาร์เน่อ สล็อตแล้วไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะครับให้เวลาอีกนิดหนึ่งผมยังเชื่อว่ายังมีอะไรที่ปรับแก้แล้วมันอาจจะดูดีขึ้นกว่านี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่นักเตะแล้วก็โค้ชรวมพลังกันตอนแรกเป็นพะวงเหมือนกันนะครับว่าบารมีของอาร์เน่อ สล็อต จะมีปัญหาในการที่จะมาคุมทัพนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ต่างๆเหล่านี้หรือไม่แต่เท่าที่ดูจากการฝึกซ้อมดูจากการ ลงเล่นด้วยกันหรือสัมพันธภาพที่เขาคุยกันนะครับในทีมมันไม่มีปัญหาเว้ยมันสามารถที่จะคลิกกันเข้ากันและสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะครับยิ่งนานวันเข้าถ้ามันสามารถมีความผูกพันเข้าไปด้วยมันอาจจะทำให้งานของอาร์เน่อ สล็อตง่ายยิ่งขึ้นไปด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเกมแรกแบบนี้นะครับถือว่าผ่าน แล้วก็มาดูกันว่านัดต่อไปจะยืนระยะได้มากน้อยแค่ไหนแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe ให้แปะด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ การทำคลิปใน YouTube แบบนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ